ใจดีนะครับที่มอบเสื้อสามเกลอพาหลงเสื้อทีมของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับคุณวัชรกรนะครับผู้ตรวจสอบ และรับประกันคุณภาพ
ฟ้า
โครงการไฟฟ้า และ
อ่า
ก็การออกแบบ ความแข็งแรงของอาคารสิ่งก่อสร้าง นะครับเราต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เย
ขอบคุณคร้ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีระบบโซลาร์เซลล์อีกนะ
ผมมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับใครต้องการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ
ยบยืนนี่
ออกแบบติดตั้ง ในราคาย่อมเยาครับผมติดต่อได้ตาม
ราคา
ที่อยู่เบอร์โทรนี่เลยนะครับ
ผ่านทางสามเกลอได้เลยนะครับ ยินดีนะครับที่มีส่วนร่วมกับสามเกลอพาหลง
สามเกลอพาหลงเดี๋ยวเราถ้าเราได้ออกแบบติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์ที่สวนนะครับผมก็จะใช้บริการนะครับผมจะติดตั้งระบบสูบน้ำแล้วก็ระบบไฟแสงสว่างในสวนนะครับก็จะติดต่อโซลาร์เซลล์ ตามนี้นะครับ ติดตามนะครับอีกหน่อยเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ในสวน ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ